สรรพากรตอบแล้วหลังลือสะพัดเตรียมตรวจสอบภาษีเงินได้พิมรี่พาย ยังคงเป็นประเด็นดราม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ กรณีของพิมรี่พายยูทูบเบอร์ชื่อดังที่คนรู้จักกันดีและขายสินค้าออนไลน์ ที่ใช้เงินส่วนตัว ห้าแสน บาทช่วยเหลือเด็กบนดอยที่หมู่บ้านแม่เกิบ ตำบลนาเกลี้ยน อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อมามีกระแสข่าวว่ากรมสรรพากรจะตรวจสอบภาษีเงินได้จากการทำธุรกิจออนไลน์ของพิมรี่พาย ล่าสุดวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรเพื่อขอคำชี้แจงในประเด็นดังกล่าว เบื้องต้นปฏิเสธที่จะให้ความเห็นและชี้แจงว่ายังไม่ทราบรายละเอียดในเรื่องนี้ว่ามีข่าวหรือมีข้อเท็จจริงอย่างไร ต้องขอตรวจสอบรายละเอียดก่อน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าปัจจุบันสรรพากรมีอำนาจในการเข้าไปตรวจสอบภาษีจากการทำธุรกิจการค้าออนไลน์ โดยล่าสุดนะครับ กฎหมายภาษี e-payment หรือพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมานะครับ และนี่คือข่าวล่าสุดนะครับ ทางสรรพากรได้ตอบมาแบบนี้นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิป ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน